อะไรเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับช่วงเวลาที่อะโวคาโดติดผลอ่อน ฤดูกาลช่วงนี้ก็เป็นฤดูร้อนนะครับ ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ฤดูฝน ก็จะมีพายุลมร้อน สามารถที่จะทำให้ผลอ่อนของเรานี้หลุดร่วงไป เราก็ตัดแต่งกิ่งให้ต้นเหล่านี้โปร่งโล่งไม่ต้านลม พอต้นเราไม่ต้านลม ผลของเรานั้นมันก็ยังโยกเยกไปตามกระแสลมได้ สิ่งที่จะช่วยให้มันไม่หลุดไม่ร่วง นั่นก็คือการเสริมด้วยแคลเซียมโบรอน การเสริมด้วยฮอร์โมนจิบเบอเรลลิน ปัจจัยจากการเปลี่ยนฤดูกาลเหล่านี้เป็นปัจจัยตามธรรมชาติเราไม่สามารถควบคุมได้ มันจะเป็นตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งที่จะเป็นตัวคัดเลือกจำนวนผลไม้นั้นจากมากให้มีปริมาณน้อยลง